ว้าวว้าวว้าวใหม่จากบ้านไข่ผำค่ะทุกคนบะหมี่ไข่ผำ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 น้องเป็นบะหมี่ไข่เส้นแบนสีเขียวธรรมชาติจากไข่ผำค่ะ มาค่ะ ปรุงเมนูสุขภาพง่ายๆกันนำบะหมี่ลงไปต้มในน้ำเดือดประมาณ 5-7 นาที เช็คเส้นน้องว่าสุกหรือนุ่มดีหรือยัง ย้ายน้องมาพักไว้ในภาชนะ เพื่อสะเด็ดน้ำก่อนนำน้องลงใส่ชามเตรียมไว้ก่อนรอน้ำซุปค่ะ เจนทำน้ำซุปง่ายๆ วันนี้เอาใจสายรักสุขภาพ เจนใช้เนื้ออกไก่ ตามด้วยผักหลากสีสันปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะ เนื้อไก่สุก ผักสุก ก็จัดจานวางให้สวย ตักน้ำซุปไว้ในชาม แค่นี้ก็ว้าวแล้วค่ะ เจนให้ชื่อเมนูนี้ว่าบะหมี่ไข่ผำซุปใสเพื่อสุขภาพค่ะ น่าทานไหมคะ บะหมี่ไข่ผำอบแห้ง เส้นนุ่มปรุงง่าย รสชาติอร่อย จะทำเมนูน้ำซุป ผัดเป็นบะหมี่แห้ง หรือใช้แทนเส้นสปาเกตตี้ก็อร่อยค่ะ 1 แพ็คบรรจุ 5 ซอง ราคาแพ็คละ 250 บาท พร้อมจำหน่ายแล้วค่ะ บะหมี่ไข่ผำอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับเมนูซุปเปอร์ฟู้ดที่ควรมีติดบ้านนะคะทุกคน สั่งซื้อได้เลย